เอ้ยถ้ากูจำไม่ผิดคอมแม่งปั่นจักรยานไปเปล่าวะ
อืม
อ่ะช่วงบุกระบายมาอีกแล้วไอ้สัตว์
มุกระบายแม่งเสียชิบหาย
อืม อือ
ไอ้โง่ไปเลยแบบวันนี้
เหี้ย
โดนไป3 เข็มไม่เย็บสดด้วยสัส
เดี๋ยวสุดเลย
แน่นอนอยู่แล้วแผลขนาดนั้นเขาเย็บสดเว้ย
บอกหมอไปฉีดยาชาหน่อยครับ
ไม่ฉีดครับฉีดทำไมเปลือง
หมอบอก
<laughs>
หมอบอก ไม่ฉีดอ่ะฉีดทำไมอ่ะ เย็บสดดีกว่าหายไวกว่าเยอะ
ไว้เหี้ยอะไรบอกแล้วผมเจ็บนะ
ไอ้เหี้ย กู ไอตอนเย็บอ่ะเจ็บนะเว้ยเจ็บแต่แบบเจ็บตอนแค่ทิ่มเข้าไปเว้ยแต่แบบเราไม่รู้เหี้ยอะไรละ
เอเอ
แต่ตอนที่แบบ
เอพร้อมละ
อืม
กดดีเลยพร้อมละเอ้ยกดรับ quest เลย
คนด่าพูด
ตอนที่กูคาใจมากที่สุดเว้ย
ไม่เคยฟังเลย
คือตอนที่กูล้างแผลไอ้เหี้ยแล้วแบบแผลใหญ่แม่งเต็มตัวกูเลยไอ้เหี้ย
มึงไปทำไงเนี่ยกูถามจริงไปทำโง่ไงมา
ทั้ ง ไม่มันเป็นหลุมเว้ยหลุมข้างทางเลย ลงข้างทางเลย หลุมยังสูงไอ้เหี้ยกูลงไปทั้งรถอ่ะ
โอ้ยชิบหายไอ้สัตว์ดีนะไม่ขับฟอร์ซ่าไปล่ะรับรองเละ
เหี้ยกูไม่ได้บินเร็วนะไอ้เหี้ย
อนาคตฟอร์ซ่ามึงจบแล้วแหละ
รถไม่ รถไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยเว้ย
มันขึ้นไปยังไงวะเดี๋ยว
รถไม่เป็นเหี้ยอะไรคนเป็นไอ้เหี้ย
กระโดดมาไง
มึงไง
ทางนั้นมันไอ้นี่
ดีแล้วเว้ยเปลืองค่าซ่อมเว้ย ไอเนี้ยประหยัดดี
ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาเว้ยไอ้สัตว์กูก็ไปเก็บของ
มึงโดดทางไหนวะเดี๋ยว
ไม่ต้องขึ้นมา
กูวิ่งไปเก็บของ
ตรงนี้
กูวิ่งไปเก็บของไอ้สัตว์
มายังมีทางขึ้นไปโอเค เดี๋ยวหาซอมบี้เคลียร์ดีกว่า
ไอ้
เอ
ถ้ามึง
เหี้ยกู
เคลียร์เอเคลียร์ข้างล่างให้เอเคลียร์
กลับบ้านวันไหนบุ๊ก 20 ใช่ปะ
นะ
ข้างล่างเดี๋ยวกูเคลียร์ข้างบนให้
เออ
มึงก็เตรียมตัวซื้อเกมเล่นกับพวกกูซะ
กู วิ่งไปเก็บของ แม่ง ตอนแรกกูบอกไอ้ลุงเห็นไอ้หนุ่มเป็นไรไหมหนุ่มไอ้หนุ่มเป็นไรไหมกูบอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่ต้อง เขาถามผมเรียกรถพยาบาลไหมบอกไม่ต้องครับไม่ต้องครับตอนนั้นกูยังไม่เห็นแผลที่แบบมันลึกไงเฮียมันเป็นหลุมไป
มึงเห็นนะ
พอกูวิ่งไปเก็บของเสร็จกูมาดูแผลอู้ลุงรถพยาบาลด่วน
อ่ะ โอ้ยไอ้สัตว์เลย
ลุงบอกไอ้หนุ่มมานี่เดี๋ยวลุงพาไปคลินิกกูไปคลินิกเว้ยไปหมออู้
ลุงครับ
ไปไอ้หนุ่มขึ้นเตียงเลย
ลุงแม่งคงคิดในใจเอ้าไอ้หนุ่มเปลี่ยนใจทันด้วยเหรอ
ไหน
ไอ้ต้าไปดิ
กูไม่ได้ดูแผลเลยเว้ยกูมาดูก็เออที่แม่งทันหรอกเว้ยสัตว์เดี๋ยวกูกลับบ้านมาทำแผลเองก็ได้เว้ยพอ ดูดีๆไอ้เหี้ยแผลลึกลุงพยาบาลด่วน
รถพยาบาล
ไปหนึ่งดีไอ้สัตว์
ลุงรถพยาบาลด่วนเลย
ลุงครับพยาบาลพยาบาลเอ้ยไม่ใช่ขอพยาบาลหนึ่งคนครับ
ก
อืมู
ไปสัตว์หมอแม่งหมอคนเดียวบอกหมอไม่นอนได้ไหมครับ เฮ้ยนอนนอนนอนไอ้หนุ่มนอนกูก็ไม่นอนแล้วกูก็นั่งแม่งแล้วกูก็เอาตีนไปให้หมอไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ย
หมอ
เหี้ยจับ
หมอบอก หมอบอกมีแผลตรงไหนบ้างกูก็เปิดให้ดูไอ้เหี้ยหมอบอก โอเคโอเค
โอเคหมอเห็นแล้ว
แล้ว แล้วหมอแม่งก็เตรียมเข็มไว้สัตว์เตรียมเข็มเว้ยเตรียมเข็มเย็บแผลแล้วก็เอาน้ำยาเหี้ยอะไรไม่รู้ว่ามัน ไอ้เขียบบอกไว้ถูกยาอะไรวะมันไม่ใช่เบตาดีนนะ
อืม
สีใสๆปะ
ไอ้เหี้ยแสบเลย
ที่มันใสๆปะ
ไม่ใสเหมือน
แอลกอฮอล์ล้างแผลไหม
ไม่ใส ไม่เออมัน
สีอะไรสีอะไร
มันมีสับมันเป็นสรรพคุณแบบ
กูถามสีอะไรไอ้แม่เจ็ด
แอลกอฮอล์ล้างแผลด้วยแล้วก็แบบเบตาดีนด้วย อะไร
สีอะไรไอ้เหี้ย
สี คล้ายๆเบตาดีนเลย
น้ำยาล้างอะถูกแล้ว
บี้อยู่ไหนวะเอชิบหายละ
ฮะ
แม่ง
ซอมบี้อยู่ไหนวะ
แม่งทา แม่งทาไปเว้ยอย่างแสบเลยเหี้ย
ก็นั่นดิ
กูกรี๊ดลั่นโรงพยาบาลเลยสัตว์
เอขึ้นมาขึ้นมาเจอละ
รู้สึกหมอแม่งผิดพลาดไว้ที่ว่าแม่งไม่ให้มึงแค่ทัน
อยู่ข้างล่างเหรอ
ยาชาแม่งก็ไม่ฉีดได้นะ
ไม่ฉีดไอ้กู แม่งแบบแล้วแบบ
อ๋อเอไม่ต้องมาตรงนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะเกิด
แล้วแบบแม่งทายาแม่งอย่างแสบเลยเหี้ยแบบกูทั้งขาไอ้เหี้ยกูกรี๊ดลั่นเลย
เออกูบัก
หมอแม่งขำไอ้เหี้ย
ที่บักที่บัก
ประเด็นน่ะมึงไปโง่ยังไงให้ขนาดนั้น
แล้วหมอแม่งเย็บสดเว้ยกูหันไปดู
เอเจอละ ไอ้สัตว์เบ้งขึ้นมา
ตอนหมอเย็บไอ้สัส กูหันไปดูตอนหมอเย็บ กูบอกแล้วขากูก็สั่นคือหมอบอกเฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นกูบอกหมอขาสั่นเองขาสั่นเอง
โคตรเหี้ย
คนเดียวไงอาการไม่ออกไงสัส
สั่น
ไอ้บุ๊กมาแต่ละทีไม่มีเรื่องเล่าให้เราฟังตลอดเลยไอ้เหี้ย
อันนี้แม่งโดนสดๆวันนี้ได้ประเด็นนี้
เออ โคตรเหี้ย
มาแต่ละทีต้องมีเรื่องเล่าไอ้เหี้ย
ขาแม่ง ขาแม่งสั่นปุ๊บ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 หมอบอกไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอย่าสั่นบอกหมอขามันสั่นเองปุ๊บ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 
กลัวเกี่ยวไงอาการไม่ออกไงล่ะ
แม่ง หมอ แม่งยิ้มสองเข็มนะ
เออ
แล้วหมอก็เดินมาเข็มนึงนี่ไหมแผลไม่สวยเลยอ่ะ กูก็บอก
พอแล้ว พอเลยครับ
หมอจะเอาอ่ะกระเชิญ ผมมาทนได้หมอเอาเวลาหมอบอกจัดไปแล้วก็
เอาดิ
ทิ่มกูรู้สึกว่าเหมือนจะโดนกระดูกมั้งกูบอกหมอโดนกระดูกผมปะเนี่ยโดนกระดูกผมปะเนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน แผลอย่างนี้
อืม
แผลอย่างนี้หมอชอบหมอไม่ได้เย็บมานานแล้ว ไอ้เหี้ย
อืม
โง่เองไงสัสไม่น่าห้าว
เดี๋ยวมึงเก็บกดมานานแล้วมึงมาเล่าให้กูฟังนะ
ไม่น่าเอา
มึงห้าวเองไงเนี่ยมึงย่อยไม่ได้เว้ย
เออ
อืม
เฮ้ยกูหมอ
ไม่ได้ห้าวไอ้เหี้ย
ถ้ากูเป็นกูนะกูบอกเลยหมอพอเลยหมอผมไม่ไหวแล้วกูตายแล้วไอ้สัสไม่ไหวแล้ว
ไม่เว้ยมันไม่เจ็บเว้ยแต่มึงเข้าใจไหมว่า
เอแชร์ quest เอแชร์ quest
มันแสบเว้ย
ฮะ
แชร์ quest
เดี๋ยวไปรับแป๊บนึง
ไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
กูว่าแล้วมันต้องเป็นลางไม่ดีไอ้เหี้ยกูนอนอยู่ตอนเช้าไอ้สัตว์กูดูกูว่ากูจะทำเรื่องปฐมนิเทศมหาลัยกูก็นอนอยู่ไอ้เหี้ยกำลังปัดจอเลยไอ้สัตว์จิ้งจกขี้ใส่มือกูเฉยเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูนอน ไอ้ชิบหายลางไม่ดีแน่เลยวันนี้กูก็เลยกลับมานอนในห้องแม่พอแม่กูกลับจากโรงพยาบาลบอกบุ๊กไปซื้อนมให้น้องหน่อย น้องแพ้นมเนี่ยน้องแพ้โปรตีนในนมวัว กูก็ไปซื้อ
ไม่ทันได้ถึงบ้าน
ขับไปซื้อแหละไอ้เหี้ยไม่ถึงบ้านหรอกไอ้เหี้ยล้มก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังกลับบ้านเลย
ไม่ทัน ตลาดที่ผายหลัดดวงไม่ทำได้เหี้ยวะ
ไอ้บ้านกูห่างกับจุดที่กูล้มอะ100 เมตรไอ้
อืม
ดวงมึง
เป็น
เหี้ย
สมพงษ์ดวงมึงเขาเรียกว่าดวงมึงไอ้นี่กับพื้นไงพื้นแม่งชอบมึง
ดวงเหี้ย
วัดถนนนี่อ่ะ
อืมนักวัดถนนนี่
เนี่ยวัดได้นะครับวัดได้นะ
วัดเหี้ยเลยไอ้สัตว์เป็นหลุมเลยไอ้เหี้ย
อืม
วัดเมาอ่ะ
พี่แต่กูสงสัยเลยว่า แล้วแบบไอ้เหี้ยมันเป็นหลุมมันเป็นหลุมลึกขนาด เนื้อกูมันจะติดไปบ่อยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่แน่ว่ะเพราะว่าของกูก็เคยเป็นเว้ย
เออแต่ เฮ้ยแต่แบบมันกูสงสัยคือแบบ ก็คือมันแบบมันยุบลงไปเป็นช่องเลยอ่ะ
อืม
เออ
เออประเด็นของเมืองมันลงไปนั่นเลยเว้ยไม่รู้โดนอะไรด้วยนะมันอะ
คือ เออก็คือมันลงไปเป็นช่องเว้ยมันลงไปเป็นช่องใช่ไหมแล้วทีเนี้ย กูก็เลยสงสัยว่าไอ้เชี่ย ไอ้เนื้อที่มันเป็นแบบ ที่มันอยู่
ประเด็นคือไอเนื้อที่มันหายไปอ่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่มันยังไม่ยุบอ่ะเออ มันอยู่ไหนไอ้เหี้ยมัน
มันหายไปไหน
ไอเนื้อที่มันหายไปมันหาย
ยุบลงมันติดออก
เออมันออกหรือมันยุบ
เออ
ต้องหาย
สรุป
สงสัย
ไปไหนวะ
มันคือเนื้อมันออกหรือว่ามันยุบลงไป
ไม่ยุบอ่ะน่าจะออกเท่าแบบนั้นอ่ะ
ไม่รู้